อ่ะต้องซิ่งให้ป๊ามาม้าดูหน่อยซิ่งให้ป๊าม้าดูหน่อย
ไอพีททำอะไรน่ะ
ปัญญาดูน้องซิ่งนะ
ไปที่
ดูน้องซิ่งแล้วเนี่ยนางจะเอาลอง
คนนี้เป็น
เอาเท้าขึ้น
ดูดิ
เอาเท้าวางไหน เอาเท้าวางไหน ซิ่งเราต้องเอาเท้าวางไหน โอเค
ไม่ได้